อ้าย
อิหยัง
เห็นบ่นะเขาบอกว่าคนอีสานบ่ดี
เอ๊ะ ผู้ใดว่าอีสานบ่ดี
อืม
กูเห็นแล้วบักภาค มึงบอกอีสานบ่ดี มึงบอกอีสานเป็นบ่ดี เมียกูมาจากอีสานเจ้า follow กูอยู่ TikTok อยู่ Facebook มาจากอีสานด้วย
อืม
มึงบอกบ่ดี แม่เมียกูมาจากอีสานเป็นพ่อเมียกูด้วย มาจากอีสาน กูไปมีชีวิตอยู่อีสานหกปีที่แล้วบักภาค กูสิต่อยหน้ามึงเลยไอ้ห่านี่กูสิทุบเจนซี่ บักห่านี่แม่
รู้สึกดีบ่
กูสูน
ซูนบ่
บ่อยากเฮ็ดงาน
บ่อยากเฮ็ดงานแล้ว
No.
ป้า
ว่าอังกฤษด้วย
เว้าอังกฤษว่าจังได๋เอา
เออ
เอา
You talk บ่ดีบักห่านี่
Talk เออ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 
มึงโว้บ่ดีกับกู
อืม
กูเป็นอีสานเด้
บ่
กูเป็นฝรั่งมาจากอีสานบักภาค ที่น่ะมึงเหลงหานี่ บักห่านี่แม่มึงติ กูสูน
มึงซูนหลายบ่นี่
กูไปอีสาน
บ่
เออ
เออ